สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับวันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด ครับผมคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมีแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์ครับผม พ่อไพบูลย์ ฝันแม่นครับ หลายงวดเลยนะครับผมสังเกตให้ดีครับพี่น้องเนาะครับก็นานนั้นเพิ่นกับเขาสองตัวอยู่ครับผมหลังๆมานี่ ถ้าเพิ่นฝัน ครับจะมีเลขตัวหนึ่งที่เป็น อ่าเลขติดมาครับพี่น้องเนาะหรือว่าเลขหลักสิบหรือว่าจะเป็นหลักหน่วยก็ได้ครับอย่างเช่นงวดที่ผ่านมา พอฝันว่าเพิ่นเสียชีวิตครับพี่น้อง ปานนี้เพิ่นก็เลยตีอายุของเพิ่นคือหกสิบสี่ครับสังเกตว่าครับพี่น้องเนาะหกกับมาอยู่ครับก้อนหน้านี้ก็คือกันเด้อครับผมสังเกตหลายหลายงวดแล้วครับ ถึงว่าจะบ่มาเป็นเลขคู่แต่ว่าก็จะมีตัวหนึ่งที่เด่นขึ้นมาเลยครับพี่น้องเนาะว่างานครับ พอก็ให้หกสี่ครับผมเลขฝันพ่อไพบูลย์ครับไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง จุดเด่นตัวเลขของพ่อสิเป็นตัวใดครับพี่น้องเนาะไปตีความฝันซอยกันกับพ่อครับพ่อก็ให้ อ่า ต่องวดเลยครับผมคืนวันพระครับผมส่วนมากพ่อจะฝัน อ่าคืนวันพระนี่แหละครับพี่น้องเนาะที่ผ่านมา เดี๋ยวไป รับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงน้ำกันครับผมกับพ่อไพบูลย์ฝันแม่นครับพี่น้องงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบเจ็ดครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขความฝันกับพอกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับเก้ามาเชียร์ครับผม
ครับ วันนี้ยังยังหยุดป่ะพ่อ
หยุดยังหยุดครับผม
อ๋อหยุดอยู่ บ่ได้ไปใส่ดัง ครับ
พอดีพายุมันเข้าแหม่เก้ามาเชียร์ฝนฝนลงเม็ดฝนตก
เอ้า
<laughs>
เอ้าโตบ่พ่อทางทุน
ตกตกครับตก
โอ้ คือเขาเจ้าว่าอีหลีทางอีสานใต้เขาเจ้าว่าอยู่
แมน
พ่อก็อยู่แถบกลางๆนำเนาะ
แมนครับ
ได้หางไปนำ ครับ โอ้ฝนตก เอาพ่อเป็นยังไงบ่ครับผม ฝันต้องงวดบ่ครับผมฝันคืนวันพระบ่ ครับพ่อ
ได้ยินบ่โทรศัพท์เป็นหยังบ่ของพ่อมัน
อ๋อ <laughs> เงียบไปหรือเปล่ามังหัน
<laughs>
ครับ
พ่อก็เว้าคนเดียวไปเหย้าเติบอยู่
อืมอันเป็นยังไงพอเลขความฝันมาแล้วบ่ครับผม
มาแล้วครับฝันแปลกเด้ขึ้นนั่นล่ะขึ้นวันพระนั่นล่ะ
ครับพ่อ
ฝันแปลกคิดว่าเป็นเลขอยู่นั่นล่ะครับ
ครับ
เอาเอางวดนี้เอาแตะเลขฝันเนาะ
ครับพ่อ
เอาแตะเลขฝันก็พ่อ บางที่ฝันดีอีกก็เอาไว้โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
ครับพ่อ
เอาพ่อให้บอกคำฝันให้ฟังเด้อ
ครับ
พ่อฝันว่าได้ไปบ้านหาหมู่ดอกในฝันไปหาหมู่บ้านเก่า ไปย่างไปอีหยังก็เก่าๆหมดเด้เก่ามาเชีย
ครับพ่อ
ย่างไปใส่ก็ ต้นไม้ก็เก่าๆอีหยังก็เก่า
อืม
เอามีคนขายบ่นี่มีคนขายอันขายหมูย่างไหม
ครับผม
ขายหมูย่างพ่อคิดจังไดบุ้ยซื้อหมูย่างไปฝากหมูฝากฝากพวกกันนะว่าไปถามไอ้เจ้าของหมูย่างไม่เท่าไดครับ เอาว่าไม่ละสามบาท
ไม่ละสามบาท
ครับไม่ละสามบาทบัดนี้พ่อพ่อว่าได้นี่เพิ่นเพิ่นถามว่าเอาจักไม้พ่อเพิ่นว่าเอาเอาสามสิบไม้นะ
ครับ
เอาสามสิบไม้นี่ล่ะฝันกับฝันสั้นๆซ้ำนี่ล่ะไปซื้อสามสิบไม้ไม้ละสามบาท
ครับ
บ่มีหยังเก่ามาเชื่อเอ้ยคือตัวเดียวโคโลเลยงวดนี้
ครับผม
ไม่ละสามบาทหมายถึงสามสิมาบนบ่ก็มาเชื่อว่าสามบาทเด้
สามบาท
สามบาทคือสามบนนั่นใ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 นปัญหาพ่อเด้นี่
ครับพ่อ
คือสามสิมาบนได้เอฟซีพ่อไปบนขึ้นนับบนเลยเลขตัวนี้พ่อจะให้ชุดเดียวพ่อตีให้ชุดเดียวนี่ละ
ครับผม
ไอ้คือเลขสามตัวคือสามสามศูนย์ครับ
สามสามศูนย์
ครับแล้วก็เลขสองตัวสามศูนย์ตัวเดียวเก้ามาเชื่อเอ้ยตัวนี้ละ
ครับ เน้นบน
เน้นบนเน้นบน
หมูสามสามศูนย์กับเป็นเลขที่เคยออกนะพ่อเนาะ
แม่นนั่นละมันวันเกี่ยวกับ
ก็เก่า
ของเก่าๆเก่ามาเชื่อได้ไปหาหมู่เก่าๆแหม
ครับแสดงว่าเลขที่เคยออกมาแล้ว คือสามศูนย์นี่แหละ
แม่น
อืม
งวดงวดก้อนผลมันออกศูนย์สามหกศูนย์สามก็มีเนาะ
หกศูนย์สามห้าศูนย์สาม
มันออก แมนหาหาศูนย์สามจังสี่หาสามศูนย์หรือว่า กันมาสามนี่พ่อก็ ว่ามันต้องเบิ้ลละสามสามศูนย์นี่ละ
ครับ
นี่ละตัวโปโลนี่ละ
บน ครับ จัดชุดเด็ดเลยครับพี่น้อง ผมมีหยังเกินจากนี้อีกแล้วครับผม ชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
สามสิบใหม่
สูตรคำนวณของพ่อพ่อ ไล่ออกมาเหมือนแล้วมันปักหลักสิบคือเหลือสามกับปีนะ วันนี้พ่อมาฝันเกี่ยวกับเลขสามก็เอาตัวเดียวนี่ละโปโลเลย
ครับ
คือสามศูนย์
พอซื้อ
เน้นบทครับ
พอซื้อจักใหม่ก็พอ
สามสิบไม่ครับ
สามสิบใหม่
ในฝันไหมก็มาเชื่อคิด
อืม
ตีของสามสิบไม่ สามสิบไม่กันตีเป็นเงินมันเป็นเงินเท่าไหร่
ไม่ละ
ไม่ละสักเป็นบ่
โอ้ไม่ละสาม
เออมันนี่เป็นเก้าสิบบาทเนาะเพราะว่าเก้าสิบต้องเอาดอกเอาเอาสามคุณนี่
เก้าสิบ มันจะมีเก่ามาแจมอยู่นี่ติพอ
เออ
จะมีสาม
เออก็เชื่อไอ้หมูหมูบ่มีได้ไหมละสามบาทเนาะแทบจะบ่มีได้เนาะ
ไม่มีอะครับ
นี่มีขั้นต่ำสุดห้าบาทเนาะ
ครับ
นี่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 ล่ะเป็นมันเป็นปัญหาเด้เพราะว่าเป็นเลขแน่นอนเลย
ครับผม
อันต่อ
สามสามศูนย์เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยสามศูนย์ตัวเดียวโคโลเลยครับผม
ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะลองเบิง ฝัน เกี่ยวกับ ของเก่าๆของ เลขตัวเก่า
แมนครับของกินน้ำได้ได้ซื้อของกินน้ำ
ครับ
นี่ล่ะเพราะว่ามัน
เข่าแล้วพ่อ ซื้อสามสามศูนย์เอาไปเสี่ยงอีกเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
ครับ เอาลองเบิ้งครับผม ครับ
เดี๋ยวพ่อไอ้เสียงเบิ่งอยู่เล็กตัวนี้
ครับ สามสามศูนย์สามศูนย์ บนเน้นบนนะครับพี่น้องเน้นบน เอาก็มาเชียร์กับสิรบกวนพอซ้ำนี่เด้อครับพ่อ
ครับก็ขอบคุณเขาเพื่อนเชียร์เด้ออยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับพ่อ ครับเช่นกันพ่ออยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เลขความฝันพอครับพี่น้องเนาะครับก็พิจารณาเบิ้งครับ เพราะว่า ถ้าเลขฝันพอนี่จะมีถ้าบ่เข้าสองตัวก็จะมีตัวหนึ่งที่เด่นขึ้นมาครับผมก็อาจจะเป็นสามก็ได้ครับพี่น้องเนาะสามศูนย์คือพอว่าก็เต็มเต็มแล้วครับพี่น้องครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน ครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ